เอาละครับออกสตาร์ทไปแล้วครับเรียบร้อยครับประกาศการในรุ่นของ Next ครับ F2 F4 F5 แล้วเดียมันโอ้โหแล้วมุดซ้ายมาเลยครับ Evo 7 ฮะมุดซ้ายขึ้นมาเลยครับหมายเลข14ครับพุทธิพงศ์เกือบแต่ไม่ถึงครับได้แต่ไม่ถึงแต่คนที่ออกมาได้สวยกว่าเซเว่นเอ็นเลดครับสตาร์ทจากท้ายครับสุวินอศิรบัณฑิตดีดขึ้นมาเป็นอันดับที่3ครับ
นะหนุนแม่งป้าก็ตกใจเลยครับโอ้โห
โอ้โหเปิดอย่างนี้อย่างที่ผมบอกนะครับเซเว่นจากเอ็นเลครับดีดจากสุดท้ายนะครับแล้วขึ้นมาอยู่ที่3เลยฮะ
อ๋อที่บอกว่าต่อท้ายแล้วมาต่อท้ายอ่ะ
บอกแล้วว่าคันนี้ไม่ธรรมดาแล้วดูครับไม่ยอมด้วยขึ้นมาได้นี่ขึ้นไปติดท้ายไซฟาร์เบอร์เกอร์ด้วย
เอาแล้วฝรั่งนายเจอของจริงแล้ว <laughs> นายเจอแล้ว
มาแล้ว
หมายเลข12ครับสุวินนะฮะแหมมาดีทีเดียวครับปกติเนี่ยเซเว่นเนี่ยเขาจะมาสนามสุดท้ายกันนะครับแก๊งเขานะครับ
ครับ ครับผม
โอ้โหดูนะครับมาแล้วครับหน้าแหลมจอมบินนะใครครับสุเมธ
หน้าแหลมสายบินป๊อป Yin Guarantee ครับ
นี่แหละครับคันนี้แหละครับที่ผมบอกว่าเขาบินตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ
ครับผม
มาแล้วครับโอ้โห Yin Guarantee เอาแล้วครับดูครับ RX7 ครับมาแล้วครับ
โอ้ยป๊อปขับแบบไม่เกรงอายุรถเลยครับ ดูเขามุดครับซ้ายทีขวาทีจะไปทางไหนดีไปไม่ได้ติด L แล้วครับลงไปโอ้ยโอ้โห
โอ้ยโอ้ ยโอ้ ยผมเสียวตูดเซเว่นเลย
โอ้โหดอกเมื่อกี้สุวินครับส่งสเตฟานเบอร์เกอร์ขึ้นแบงค์ฝั่งซ้ายเลยครับแล้วตัวเองก็มุดขึ้นไปเป็นที่2
ฝรั่งบอกไทยแลนด์โอ้
Thailand only อย่างนี้
โอเล่
ไอ้งี้ไอไม่กล้าไป
โอ้ป๊อปไปเลยโอ้ป๊อปแรงเหลือเกิน
โอ้โหมาอย่างนี้ครับแล้วดูครับอันดับที่2ตอนนี้เปลี่ยนเป็นของสุวินอศิรบัณฑิตครับ
นี่ฮะเอ็นเลสนะเอ็นเลสนะมาละมาละอูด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 อยู่วิ่งสบายมากไปสองรอบแล้วนะอูด
อู ดอยู่จะใจเย็นแบบนี้ไม่ได้แล้วด้านหลังมาแล้ว
โอ้โหอูดอูดเอาละอูดอูดโดน <laughs> อูดอูดหนีพ้นอูดมาแล้วอูด
โอ้แล้วตรงนี้ครับสเตฟานเบอร์เกอร์ครับหลังจากลงไปอยู่ในตำแหน่งที่3โดนเจ้าป๊อปกดดันครับ
ครับ
ป๊อปจะโดดไหมครับป๊อปจะโดดโชว์ตรงนี้
ผมบอกเลยครับคนอยากเห็นคนไทยบินได้ใช่ไหมครับนี่แหละครับคนนี้แหละครับเขาจะบินให้คุณดู
โอ้ โหแล้วบิ
ดูดิครับบินมาอย่างนี้
นมาติดตูดเซฟิโลเลยฮะ
โอ้โหบินมาติดต้นเลยนะครับท้ายเลยครับดูครับตัวก็ชนมาเฉียวแล้วครับมาแล้วครับป๊อปครับเฮียยินครับดูลูกเฮียยินขับดิครับ
โอ้ยดอกแบบนี้บอกเลยว่าแทบร้องฮะ
โอ้หน้าแหลมพร้อมบินฮะบอกเลยฮะหน้า
แต่ตอนนี้คนที่จะแทบร้องมากกว่าคืออุสครับเพราะว่าตอนนี้มาแล้วครับสุวินอศิรบัณฑิตเอา
เอา
โอ้แล้วมาหมุนตรงทางตรงครับสเตฟานเบอร์เกอร์
ก็บอกแล้วครับเมื่อกี้ก็โดนป๊อปเข้าไปไง
โอ
กดดันหน้าดูไงสเตฟานบอกไอตกใจ
้
OMG เอายังไงครับเอา lap area PK
ดึงอย่าไม่โอ้โห
โอ้ย PK ป๋าต่อโอ้โห wrap area ไป wrap ไปเดี๋ยวนี้
โอ้ยเข้าเต็มท้ายเลยครับ
โอ้ยไปเหยียบน้ำเมื่อกี้ลื่น
ครับ แต่ตอนนี้ครับอันดับ1อันดับ2ก็สนุกครับนาวแล้วสเตฟานเบอร์เกอร์กลับมาได้แล้วครับตอนนี้ ไหลยาวลงไปเป็นอันดับที่9เลยครับ
OMG อีหยังวะ
แต่นี่ก็ OMG เหมือนกันครับเพราะสุวินไอศรบัณฑิตครับวัวโชเนนเบอร์เกอร์จากเป็นคนที่ขับแล้วไม่ต้องมีแรงกดดันตอนนี้สุวินครับกดดันจากที่10ขึ้นมาเป็นที่2และกำลังไล่บี้ที่1
เนี่ยนะที่เจ้าเพียวเชียร์เนี่ยนะ เจ้าต้อมเนี่ยนะ โอ้โหต้อมครับต้อมไม่ธรรมดาเลยครับ
โอ้โหไล่อย่างนี้
โอ้โห ต้อมสนุกมากครับเพื่อนๆเชียร์ต้อมอยู่นะครับถ้าต้อมได้ยินนะครับต้อมทำเพื่อตำบลของต้อมนะครับ
ครับ
โอ้โหของเชียร์เขาเยอะ
ไล่มาแล้วตอนนี้ลงไปสุดทางตรงครับประกบข้างติดคู่เลยนะคู่นี้นี่ขับหลังทั้งคู่ครับ
สนุกฮะสนุกเลยฮะมันต้องมาแล้วฮะมันต้องโดนแล้วครับอู๊ดนายลอยนวลมานานแล้ว
โอ้แล้วดูจังหวะการเข้าตรงนี้อันนี้ปล่อยยืดแล้วนี่ครับ ป๊อปสายบินจาก Yin Guarantee ครับสุเมธวรภาคพฤกษ์
หน้าแหลมของทุกคนนะฮะ
เมื่อกี้นี้ไปสร้างแรงกดดันให้สเตฟานเบอร์เกอร์อ้าว
อ้าวต้อมต้อม
เดี๋ยว ต้อม
ต้อม
what happened อหยังวะ
ต้อม อีหยังวะ
เอาอยู่ดีๆก็แผ่วครับ
ต้อม ไม่น่าทักเลยกู
โอ้โห
ทักใครเขาได้
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นฮะ
โอ้โหต้อม เอาเจ้าป๊อปมาครับหน้าแหลมคันนี้ครับ มันเหมือนแผ่วๆกันไปหมดทุกคนเลยครับ
เกิดอะไรขึ้นครับอยู่
อันนี้เรื่องจริงนะครับ ดูดิครับมันวิ่งมันเหมือนไม่เต็มยังไงไม่รู้ครับนะ
โอ้โหแล้วนี่ครั้บหน้าแหลมแซงไปแบบนิ่มๆครับ
โอ ต้อม แซงด้วยความเร็ว60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
โอ้โหเมื่อกี้
ยังไงครับ
มาแบบพระเอกหนังบู๊เลยครับแต่ตอนนี้กลายเป็นพระเอกหนังชีวิตครับน่าเสียดายครับสุวินอศิรบัณฑิต
โอ้โหเสียดายฮะเซเว่นทั้งคู่เลย เอาละป๊อปเติมแล้วป๊อปเติมแล้วอ้าวยังเหลือนี่คันหนึ่งครับพีเคครับยังเหลือเจ้าตาลอยู่ครับ
ยังไหวครับยังไหวครับตอนนี้คนนี้นี่ก็ตอนจังหวะออกโรลลิ่งมานี่มุดซ้ายมาเลยนะฮะ
โอ้โห นี่แหละฮะเจ้าตาลฮะ
ครับ
PK Racing ฮะ ส่งเข้าประกวดนะครับ wrap area ครับอานียังอยู่ครับนี่
ยังอยู่ วรการเลอสิทธิศักดิ์ตอนนี้ครับอันดับที่5 overall ครับ
เฮ้ยมาดู
น่าจะเป็นที่4 overall ด้วยและเป็นที่1ในรุ่นของ F2 ครับ
ตรงนี้สนุกครับมีรถหลายคันครับมาดู
โอ้ยแล้ว173นี่ก็ F2 เหมือนกันครับมีผลนะครับคู่นี้ นะครับมีผลในเรื่องของอันดับทันทีนะครับ 67นี่
ครับ
F4 ครับ
ครับ
ธีรพัฒน์พิมพาเรืออ้าว โอ้ไม่ไหวแล้ว
ต้
เหนื่อย
อมจอดแล้ว ไม่เป็นไรครับรถยังสวยอยู่ฮะอ้าวแซงมาแล้วครับตอนนี้หมายเลข67ครับ
ครับ
แซงขึ้นมาได้แล้วครับเจ้าธีรพัฒน์พิมพาเรือนครับมาแล้วครับแต่โดนตอนนี้ฮะเอาแล้วครับเอาแล้วครับกลุ่มนี้ก็สนุกเหมือนกันครับวรการนี่อันดับ4โออ
ครับผม
เอาโดนแซงคืนครับ <coughs> หมายเลข73นี่พงศักดิ์ชุ่มช่วยครับสามารถแซงธีรพัฒน์พิมพาเรือที่หยอดเหรียญรถมาเล่นได้หลายรอบแล้วนะฮะ
นะครับพงศักดิ์ชุ่มช่วยนี่เขาบอกแล้วขวัญใจทะเลทองบ่อวินครับ 173
อ๋อคนนี้แหละฮะ
เนี่ยแหละ
อ๋อเป็นทะเลทองบ่อวินด้วยแถวนี้ดิโอ้อะไรอร่อยฮะอะไรอร่อยพิมพ์มา
ใช่
เอามาทางนี้ครับนี่ฮะเจ้าตาลครับขอมาสนุกกับป๊อปหน่อยฮะ
ขึ้นไปหากำลังจะขึ้นไปหาป๊อปครับ
ครับ
คุณมั่นใจแล้วเหรอว่าคุณจะไปหาป๊อป Yin Guarantee อะ
ก็ต้องไปนะฮะเนี่ย
ไปถามสเตฟานเมอร์เกอร์ก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
ในฟานตกใจครับมือลั่นนะพวงมาลัยสาวผิดนะหมุนปิ้วเล้ยฮะ
โอ ย
นี่ฮะนี่ครับ Yin Guarantee ครับ แกทำเรื่องรถได้ดีจริงๆนะพี่หยินเนาะ
ครับ ครับผม
ต้องยกให้แกเลยนะครับ
ครับ นิ่งโดยเฉพาะอย่างเครื่องรถเรโทรอย่างเครื่อง 4K อย่างเครื่อง A อย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาครับคนนี้ครับ
สี่ลิ้นเนี่ยนะสี่ลิ้นดุดสดเนี่ยนะสุดยอดเลย
ครับ นี่ครับ ที่1ในรุ่นของ F2 ในขณะนี้และที่4 Overall ครับ
ครับ
วรการเลอสิทธิศักดิ์
การกลับมาของเขาครับไม่ธรรมดาครับ ซูเปอร์โซนิคคันนี้ครับแรงฮะ แรงมากฮะ
ครับ
เอาครับรีดน้ำให้อีกแล้วฮะมันจะไปรีดน้ำทำไมครับผมเจ็ด
ดีนะที่ตัวเองเป็นขับ4นะถ้าขับ2ไปรีดน้ำเมื่อกี้แล้วกดเข้าทางตรงนี่ม้วนเป็นโรตีเลยนะ
ไอ้ตาธีรพัฒน์ ชอบจังเลยนะเล่นน้ำเนี่ยเป็นเด็กๆไม่ได้เห็นรถแบบตอนเด็กๆแกมีแอ่งน้ำไม่ได้หรอกลงเล่น
เหยียบ
สนุก
มูฮัมหมัดอะไรเตครับแซงแบบนิ่มๆครับจากที่7ขึ้นมาเป็นที่6ครับ
สเตฟานนะครับมาเล่นด้วยครับเซฟิโลก็ต้องเซฟิโลดิจ๊ะ มาเจอกันหน่อยเด้
อ้าวแล้วสเตฟานครับพยายามจะเก็บเอาอันดับตัวเองคืนให้ได้ครับหลังจากอันดับที่3ครับ
ไม่รู้ว่าละมาแล้วครับขอมาสนุกกับกลุ่มนี้ด้วยแล้วกันนะสเตฟานบอกขออายไปแล้วอายไปดีกว่า
โอ้โห
นี่ภาพตัดมาอันดับหนึ่งเหรออ๋ออูด
โอเชียนเบอร์เกอร์
เอ้าอูดเหงาอะดิ พอไม่มีต้อมเล่นด้วยอ่ะอูดมาเล่นกับกลุ่มหลังด้วยเหรออุ้ยอูดไล่มาจนถึงเลยเหรอ
ไล่น็อกรอบถึงอันดับที่6ที่5แล้วครับ
อูดเหงาเหรอ อูดอยากมีเพื่อนเล่นใช่ไหมอูดทำอย่างนี้เฮ้ย
เอาแล้วไขควันขนาดนั้น
โอ้ยโอ้ย
อ๋อน่าจะเป็นควันเบรกครับ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนครับเหมือนอะไรบอกวินเป๋ไปนิดนึงฮะ โอ
โอ้โหเมื่อกี้ควันลุกเบิ่มเลยครับ
้ ย โอ้ยตาต้อมอยู่ในนั้นก็ใจหายแล้วนั่นน่ะ
โอ้โหนึกว่าเกิดอะไรขึ้นนี่อ๋อน่าจะเป็นเบรกล็อกครับ
โอ้โห เบรก อ๋อเบรกล็อกนะครับทำไมไม่เป็นเบรกป๊อปเบรกแจ๊สมั้งฮะ
ครับผม อ๋อใบพลล็อกมันมันกว่าครับอ๋อ
อ๋อจังหวะมันหนัก
จังหวะมันมันกว่า
เอ้ยนี่คณะเดียวกันนั่นเรา
แหม่ชงมาให้หวานขนาดนี้ไอ้ยังไม่เล่นจะเกรงใจไปหน่อยเนาะ
เอาโอ้โหอะไรครับเนี่ยวิ่งไปมาเท่ากันหมดแล้วครับนะงงไปหมดแล้วครับดูครับผู้นำครับมันวิ่งมันมั่วไปหมดแล้วครับเตฟานแกนี่ไม่ให้เกียรติกันเลยนะ
โอ้โหแล้ว
อ๋อเหงา
เหงาไล่สุดทอบรอบสุดท้ายครับตอนนี้ไล่เก็บมาแล้วทางบ้านกล้องคลินิกยนต์บอกเดี๋ยวสนามหน้าเจอไดโนเสาร์ฮะ ไดโนเสาร์มาแน่ครับ
อ๋อ พวกเซเว่นเซเว่นเซเว่นอะไรนะเซเว่นช็อป
เซเว่นช็อป
ชอบใส่ไดโนเสาร์เดินน่ะ
นั่นแหละ
เออ
อันดับหนึ่งครับตอนนี้ยังคงเป็นของอุชเนนเบอร์เกอร์ครับอันดับที่2สุเมธวรภาพพฤกษ์อันดับที่3พิทพงศ์พีรัศวงศ์ครับนี่แหละครับอันดับที่3นะครับอันดับที่1 F5A เป็นของอุชเนนเบอร์เกอร์ครับอันดับที่1 F5C เป็นของสุเมธวรภาพพฤกษ์อันดับที่1 F4 เป็นของพุทธิพงศ์พีรัศวงศ์ครับและอันดับที่1ในรุ่นของ F5B เป็นสเตฟานเบอร์เกอร์ครับ และอันดับที่1 F2 เป็นวรการเลอสิทธิศักดิ์
งงฮะ งงฮะ นะพูดนี่งงเลยฮะ
ถ้าบอกแยกรุ่นจะงงดู overall ดีกว่า
งงครับดูว่าออเลยฮะเพราะว่าแยกรุ่นนะเดี๋ยวเป็นช่วงรับรางวัลกันไปนะครับเดี๋ยวคนทางบ้านงงอะไรนะที่หนึ่งหมดเลยเว้ยนะอย่าพูดให้มันงงนะ
ครับ นี่แหละครับแล้วคันด้านหน้านี่รถของสเตฟานนี่ยังวิ่งคนละรอบอยู่นะครับ
อ๋อเขาอยากมาเล่นกับเพื่อนแล้วก็เข้า final แล้วไง นี่ไง นี่
เรียบร้
เห็นไหม
อยรับธงตามหมากรุกไปครับแชมป์ครับอันดับที่1ครับ อุชโชเนนเบอร์เกอร์
เรามีคนทางบ้านถามว่าเข้าดูสนามฟรีไหมครับไม่ได้นะครับเราไม่ได้เปิดให้คนนอกเข้านะครับ
ครับผม
เนี่ยมีคนถามเข้ามานะครับ
ตอนนี้ยังเป็นการแข่งขันในรูปแบบปิดอยู่นะครับ
ครับ
ก็รับชมกันผ่านทางระบบ live streaming ตรงนี้นะครับซึ่งเราขยับมา live streaming กัน2วันคือวันเสาร์และวันอาทิตย์ นี่ครับอันดับที่2 overall ครับสุแม่วรภาพพฤกษ์จาก Yin Guarantee หน้าแหลมไฟโดนัทครับ และอันดับที่3ครับพุทธิพงศ์พีรัศวงศ์ครับในรุ่นของ F4 ครับ คันนี้ อย่างที่บอกครับตอนแรกเราคิดว่ามันจะจบกันแบบชิวๆนะปรากฏว่าก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ
<laughs> ไม่มีอ่ะไม่มีทางชิวอ่ะนะ
อ๋อเนี่ยโฉมหน้าแชมป์ครับ
เราดูกันมา
เมื่อกี้คิดแล้วก็เกือบโดนกดแรงกดดันแล้วนะ
เออ ใช่
แต่ว่าอย่างที่บอกครับไม่ถึงอะ
ไม่เป็นไรครับสู้กันใหม่ฮะสนุกสนุกฮะเดี๋ยวรุ่นหน้านะครับมีความมันอยู่นี่นะมี
ครับผม
special car ขับรุ่นนี้มันนะ
ครับ